สบายสบายสบาย
นั่งลงเบาเบานั่งลงเบาเบา เบาไหมคะ เบาแล้วค่ะเด็กๆต้องตอบว่าเบาแล้วค่ะน้ำหอมขึ้นมาหน่อยใกล้ๆหน่อยลูก
ยังไม่เบาเลย
น้องเฟรมอยู่ไหนน้องเฟรมอยู่ไหน ก็อยู่นี่ครับก็อยู่นี่ครับสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี อินเตอร์อยู่ไหนอินเตอร์อยู่ไหนอยู่ไหนคะ อยู่นี่ครับก็อยู่นี่ครับอินเตอร์ต้องตอบแบบนี้ สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดีแก้มหอมอยู่ไหนแก้มหอมอยู่ไหน ก็อยู่นี่ครับก็อยู่นี่ครับสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดีเอ๊ะวันนี้ปานมาไหมนะ มา มาค่ะเดี๋ยวไปนั่งลงเตียงไปนั่งลงอย่าเดิน เดี๋ยวเดินเลาะไปเลาะมา นั่งให้มันเรียบร้อยเพื่อนเขาเรียนกันอยู่ ไปจิดาวจิดาวเร็วเฟรมนั่งลงลูกนั่งลง น้องปานอยู่ไหนน้องปานอยู่ไหน อยู่ไหนคะคุณมืออยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะไหนปานคนไหนเอ่ยคนไหนชื่อปานชูมือหน่อยค่ะชูมือ ตอบด้วยก็อยู่นี่ค่ะก็อยู่นี่ค่ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายเป็นกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดีน้องนิวอยู่ไหนน้องนิวอยู่ไหน ไหนนิวครับก็อยู่นี่ครับชูมือก็อยู่นี่ครับสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี สวัสดีคะสวัสดี รจนาอยู่ไหนรจนาอยู่ไหนชูมือก็อยู่นี่ค่ะก็อยู่นี่ค่ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนละ สวัสดีอินเตอร์ไม่เอาลูกไม่เอามาเล่นเอาใส่กระเป๋าไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหยิบมาทำไมเรา
หนูอยากเล่น
จะเล่นทำไมไม่ใช่เวลาเล่นแล้วไปอมสกปรกไม่ใช่ของจะมาอมเดี๋ยวมันก็ลงไปในคอ ไม่เอาลูกไม่ใช่ของจะมาอมของที่จะมากิน ชิดาว เจอหน้ากันสวัสดีกันหรือยังคะ
ยัง
ปานพูดไม่เพราะเลยยังได้ไงยังค่ะแล้วคุณครูอยู่ทางไหนคะ
ก็จะลงมา
คุณครูอยู่ทางไหนคะ แล้วหันหน้าไปทางไหนคะ เอามาหันหลังให้คุยเอา จะหันหลังคุยกันเหรอคุณครูก็จะหันหลังคุยมั่ง อ่านเลย แบบนี้เหรอถ้าแบบนี้เหรอหันหลังคุยกันเหรอ หันหน้ามาคุยกันดีๆ พูดกันดีๆ คุยกันดีๆ มองเร็วหันหน้ามาข้างหน้าลูกคุณครูอยู่ทางนี้รจนานั่งสวยๆเป็นผู้หญิง นั่งสวยๆเอากระโปรงปิดเข่าเออปาน ปาน หันหน้ามาดีๆ
ไม่ได้มา
สวัสดีวันนี้พบกันไหนสวัสดีทำไงคะ สวัสดีทำไงคะอินเตอร์ สวัสดีทำยังไงไหนน้องให้น้องดิวทำให้ดูหน่อย น้องดิวทำให้เพื่อนดูหน่อย ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นให้เพื่อนดูหน่อย เพื่อนทำไม่เป็นแน่ๆเลยไหนสวัสดีให้เพื่อนดูหน่อย สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ ลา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 ครับและสวัสดีครับผมชื่อเด็กดีไม่มีปัญหา ครับและสวัสดีครับผมชื่อเด็กดีไม่มีปัญหา ตา หู จมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาเรามีไว้ ดู
ตาลงไว้
หูเรามีไว้
ฟัง
ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งจงตั้งใจฟังจงตั้งใจดูอ่ะทั้งหมดแถวตรง มันเสื่องซึมกันเหลือเกินอ่ะลุกขึ้นเลยเร็วเร็วเร็วครูจะพาไปเที่ยวเร็วปาลุกขึ้น ทั้งหมดแถวตรงเออจะพาไปเที่ยวไปเที่ยวไหนดี ไปเที่ยวเขื่อนไปเที่ยวเขื่อนไปเที่ยวเขื่อน ไปดูปลาไปดูปลาไปดูปลา ไปดูนก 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 ไปดูเต่าไปดูเต่าไปดูเต่าไปไหม คุณยายของฉัน กลับมาจากบิ๊กซี สิ่งที่ซื้อมา อะไรนะอินเตอร์อยากได้อะไร
อยากอยากได้เต่า
โอ้ สิ่งที่ซื้อมา คือเต่าตัวใหญ่ คุณยายของปานปาน คุณยายของปาน กลับมาจากไหนคะ กลับมาจากไหนคะ
อยากอยากมาจากบ้านเรา
โอ้ยคุณยายของปานกลับมาจากบ้านเรา สิ่งที่ซื้อมา ยายซื้ออะไรมาฝากคะ
เอาของเล่นมา
โอ้สิ่งที่ซื้อมา คือของเล่นอันใหญ่ น้องดิวอยากได้อะไร
อยากได้ปู
โอ้ สิ่งที่ซื้อมา คือปูตัวใหญ่ลักษณะอยากได้อะไร เอาเมื่อวานบอกว่าอีกระปูวันนี้ชื่อปูเฉยๆแล้วเหรอ ไอ้ลักษณะอยากได้อะไร สิ่งที่ซื้อมา
ปู
ก็อยากได้เอาปู อยากได้ปูเหมือนกันเลย แก้มหอมอยากได้อะไรนะ อะไรไปอมทำไมอ่ะเนี่ยฮะ อยากสิ่งที่ซื้อมาคือกุ้งตัวใหญ่เอามาทำอะไรอ่ะกุ้งอ่ กุ้งแช่น้ำปลากุ้งต้มยำหรือว่า อยากเรื่องอะไรดี
อยากอยากดู
ผัดกะเพรากุ้งเหรอ อ่ามาย่ำเท้ากันใหม่ออกแรง อ้าวซ้ายซ้ายซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเอา ซ้าย ซ้ายปังเข้าที่ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้าย ปันเข้าที่ปันไม่ต้องวิ่งออกมาลูกมันจะชนกันเด็กน้อยยืนสองแขนมามือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย พ่นน้ำแบบนี้พ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตามปลาวาฬนับหนึ่งสองสามใครว่ายตามปลาวาฬกระโดดอ่ะ one two three four five six seven eight nine ten อ่ะ one two three four five six seven eight nine ten นิวมันเป็นอะไรอีก เป็นยังไงคะ อ้าว เด็กน้อยยืนสองแขนมาปานแขนอยู่ไหนปาน เด็กน้อยยืนสองแขนมามือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตามปลาวาฬนับหนึ่งสองสามใครว่ายตามปลาวาฬยักไหล่อ่ะ one two three four five six seven eight nine ten ใครว่ายตามปลาวาฬ จับเขา อ่ะหมุนเข่า one two three four five six seven eight nine ten ใครว่ายตามปลาวาฬจับเอวอ่ะหมุนเอว one two three four five six seven eight nine ten ใครว่ายตามปลาวาฬแตะไหล่อ่ะหมุนไหล่ one two three four five six seven eight nine ten อ่ะหมุนกลับหลัง one two three four five six seven eight nine ten ใครว่ายตามปลาวาฬจับหู อินเตอร์ไปทิ้งเลยค่ะลูกไปเลยมันจะกระจายอยู่ในห้อง คุณนวลคะ รับอินเตอร์ไปที่เอาไปเลยค่ะไปทิ้งขยะค่ะไปเลยอ่ะใครว่ายตามปลาวาฬจับหูอ่ะดึงดึง one two three four five six seven eight nine ten ใครว่ายตามปลาวาฬแตะหัวอ่ะเคาะเคาะเคาะได้ได้ตื่น one two three four five six seven eight nine ten กำมือแล้วแบกำมือแล้วแบตบมือได้ไหม ตบมือได้ไหมสายเท้าตามกันสายเท้าตามกันนายดึงลูกค้าง ใส่ดึงใบหู ดึงหูสิ เสียงมาไหม ดึงหูสิ แก้มหอมเสียงมาเลยดึงหูสิ ทำตาโตๆอาปากกว้าง แลบลิ้นยาวๆส่งเสียงดังๆ เสียงใครยังไม่ออกเฟรมเสียงเฟรมล่ะเสียงแก้มหอมล่ะ เอาใหม่ กำมือแล้วแบกำมือแล้วแบ กระดึงนะ กระดึงนะสายตาตามกันสายตาตามกันแต่ดึงลูกคอ แต่ดึงใบหู ดึงหูสิ ดึงหูสิ ทำตาโตๆอาปากกว้าง กว้างหรือยัง ไม่กว้างอินเตอร์อ้าปากกว้างเลยนะอ้าถูกแลบลิ้นยาวๆส่งเสียงดังๆ เสียงดีมากเลยเยี่ยมมากตบมือให้กันหน่อย สาวชาววังเอวเท่ากะละมังปะแป้งปายัน อินเตอร์เป็นของใครกัน
เป็นของหนู
เอ้ยเป็นของหนูไม่ใช่ของผู้สาวอ่ะ น้องปายเป็นของใครกัน ถ้าเป็นของฉันฉันรักตายเลยรักไหมรักไหม ถ้าเป็นของฉันฉันรักตายเลย ใส่เสื้อดีๆน้องเฟย์เป็นของใครกัน น้องเฟย์เป็นของใครกันถ้าเป็นของฉันฉันรักตายเลย
เป็นของของเพลงมันนั่นแหละ
ฮะ
เป็นของเพลงมันนั่นแหละ
อินเตอร์เป็นของใครกัน
เป็นของของเพลงมัน
เป็นของเฟรมก็กอดเฟรมสิน้องนิวเป็นของใครกัน ถ้าเป็นของฉันฉันรักตายเลย รัตนาเป็นของใครกัน ถ้าเป็นของฉันฉันรักตายเลย น้องแก้มเป็นของใครกัน น้องแก้มเป็นของใครกัน ถ้าเป็นของฉัน เออ น้องแก้มไม่เป็นของไงอินเตอร์เป็นของฉันไหม
เป็นของฉันสิแม่
มาสิเป็นของฉันหน่อยเลย